ผมอยากได้คือกันครับกบยางครับ
อ่ะเอาไปคนละตัว
ขอบคุณครับผมขอกบยางครับเอ้ยไอ้เหี้ย ผมอยากได้ตัวสีดำเอาไหมมิ
จ้า เอาบ่ลูกบ่บ่
ผมตัวสีดำครับ
โอ้ยความมุ่งมั่น
ผมอยากตัวสีดำ
ตีนำเรือไปเรื่อยนะครับ หาช่องว่างตี ของในน้ำไม่มีอะไรแน่นอนครับ ขยันเท่านั้น กระป้อมเสดิร์ดดง ตอนเราตีเหยื่อไปแล้วนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมองเหยื่อตลอดตลอดเวลาก็ได้นะครับ เวลาตีเหยื่อเสร็จปุ๊บเราก็มองหาจุดที่จะตีเป็นไม้ต่อไป หรือมองหาปลาครอก ในป่าแบบนี้อาจจะมีปลากัดรังนะครับ เราไม่รู้ ตีถามดูก่อน ขยันเท่านั้นถึงจะได้ตัว เขียนบนยังก่อน
มันก็บ่ค่อยตัวใหญ่ปานใดล่ะลูก
อ๋อ
ใหญ่ก็ส่วนน้อยแล้ว โอ้ยซุ่มหน่อยๆมัน ไข่ก่อนแล้วก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ โอ้ย
เอาไว้เอาไว้ตามไปตามไป
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ตามมาหน่อยตามมาหน่อยเออ
ไม่ได้ตั้ง
โอ
ดึงคอมัน้มาดึงคอมันมา ดึงคอมันมา
ปลาอะไรวะเนี่ยโอ้ ตีจอนนะเนี่ย กัดมันมาก
ปลาคอ
แต่ลายปลาคอก ตีจอนครับแต่ลายปลาคอก สงสัยฝูง
เอ้ย
ยังไม่ขึ้นน้ำมั้งเนี่ย โหกัดดุมากเมื่อกี้ถ่ายทันปะ
ไม่ได้ทันแต่ว่ามันขึ้นมากัดอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่กัดครั้งแรกอะไม่ทัน
มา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  มาโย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  โยโยโย ลายปลาคอกแต่ไม่รู้ว่าคอกมันอยู่ไหนตีจอนไปเรื่อย ตีจอนแต่โดนคอก คอกร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปนะ
เหยื่อเหยื่อเหยื่อให้เด็ก
ฮะ
เหยื่อเหยื่อเด็กติด
<laughs>
อ่าอ่าเดี๋ยวหน้าไปเอาให้
โอ้ยน่ะ
ไปซอยเด็กหน่อยนะไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โอ้ ยเอินไอเอินไอฝ่าไปเลยเอินไอ
อ้ายฮือลุงเหรอลูก
<laughs>
<laughs> โอ้ยเด็กมาเรียกอ้ายนี่มา เฝ้าไปให้ไว
ฝ่าไป อย่าผมจะอยู่สะพานมานี้นะครับมานี้นะ เขาได้ยินมันเรียกนานแล้ว
เอาเหรอ
เออ อันนี้นะครับมานี้นะครับตั้งแต่อยู่ตรงนู้นหรอ
อยู่สายลูก
เด้น้ำหมักหน่อยคนนะเนี่ยเลย
ไปไปตัดติดเครื่องไปให้เด็กหน่อยเนี่ย อนาคตของวงการ ตีเหยื่อติด ที่หลังจะลงน้ำเด้อเพราะใส่ชูชีพน่ะ ตาย
นั่น
นั่นแล้วดีได้เกียบจมอ่ะถ้าเกิดจมเนี่ยเสร็จเลย ไปไปหาเด็กหน่อย คือพอใส่กาดปิดกาดดีๆ โอ้ ฮะ
มันได้ศัตรู
อ่ะหมุนหมุนหมุน
น้ำสะบัดมันมันนั่นครับ
อ่ะ อ่ะหมุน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 ไป
ไปถ่ายดิถ่าย
อ่ะครับครับครับ
ถ่ายดิถ่ายดิตัวเองถ่ายไว้ดิถ่ายดิ
โอ้เดะด้วยบอกฮะ
กด
มาจอดเรือ
ถ่ายดิ
ถ่ายอยู่
เอาถ่ายอยู่นะ
ตัวแถวคนแรก
โอ้โหขนาดนั้นเลยเอามาพร้อมมาไปดิ
โอ้เขาแถวเลยว่ะตายละบาทนี่สิพ่อบ่
ผม
ฮะ
ลูกไปก็
ลูกคนจนครับ
โอ้โหน้ำตาสิไหล
โอ้ยน้ำตาสิไหล
ไม่ยี่หลีเนี่ย หาคนครับเอามาครับเดี๋ยวผมไปแบ่งงูครับ
ไหลเอาไฟเข้าไปฮะ
บู หาคนเอาไปแบ่งหมู่พร้อม
หาคนกับคนละโตตัว
เฮ้ยชมพู
ผู้จักกบยัง
เดี๋ยวกบยางเดี๋ยวกบแข็ง
กบกบยางครับ
ฮะ
ขอเบิ้งเลยบ่ครับขอเบิ้งเลยบ่
กบยาง
ฮะ
ขอเบิ้งเลยบ่ครับ
เบิ่งซื้อๆครับ
อันไหน
ได้กบยางเอานั่นนะครับโอ้กบยาง
เอาเอาให้ก็พอแล้ว
อันนี้
เฮ้ยเอาผมขอผมขอผมขอเอา
โอ้นี่ โอ้
ฮะ
เอา
เป่ายิงฉุบเป่า
ผมเอาแล้วเอาดำๆน่ะ
ต่อยิงชุบตัวผู้
ยิงฉุบโอนหน่อยออก
มา
ใดผู้ใดชนะ
โอน โอนหน่อยออกโอ้
เอากบยาง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลง
ลงเรือเลย
ลงมาลงมาลงมา
อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวเรือลมเดี๋ยวเรือลมเดี๋ยวเรือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาทำ
ขวมเดี๋ยวเรือขวมครับ
มีกบยางวะค่ะ
โอนหน่อยออกผู้ใดออกก่อนหมู่ผู้นั้นเลือก
เออโอ้น้อยออกผู้ใดอยู่สุดท้ายเอาตัวนี้ไป
ผมอยู่สุดท้าย
โอ้น้อยออกตัวน้อยผู้
อย่าบอกโอ้อยู่
ผมคนสุดท้ายอ่ะ
ใดแพ้ บอแมน
เอามีกบยางวะค่ะ
ระวังมือลูกระวังมือ มีจะลูก
อยากได้ตัวนี้อยากได้กบยางได้กบยาง
อานุอยากได้กบยางหนูไปก่อนเลยลูก
เฮ้ย
เออ
ผมอยากได้คือกันครับ
ผมผมอยากได้คือกันครับกบยางครับ
อ่ะเอาไปคนละตัว
ผมครับผมขอกบยางครับเอ้ยไอ้เหี้ย ผมอยากได้ตัวสีเอาไหมมิ
จ้า เอาบ่ลูกบ่บ่
ผมตัวสีดำครับ
บู
โอ้ยความมุ่งมั่น
ผมอยากตัวสีดำครับ
ฮะ
ตัวสีดำเราเห็นเองไอ้เนี่ยของเราได้เนี่ย
ตายฮะแหละหน้า
พี่อันนั้นอยาก
ใช่ไหม
นะครับ
ได้
เด็ก
อันไหน
อันน่ะ
ตัวสีดำอะไร
นะคะอยากได้อันน่ะกบกบนะคะ
ไหนลูก กบอันไหน
นะคะนะ
เอาคือหนู
อันเนี้ย
กบนะคะ
ก็ได้แล้วลูกหนูก็ได้แล้ว
หนูได้แล้วอ่ะ
โอ้ยเปลี่ยนก็ได้
อ๋อหนูเปลี่ยนอ่ะหนูเปลี่ยนเอาเอา
เกลียดโอ้
ผมขอสีดำครับ
เอาเอา เอาเอา
ผมเอาสีดำครับ
ผม
ใส่ครับ
นะครับอันที่
อ่าอ่าอ่าเอาไปอ่า
เฮ้ย
นะครับผมขออันนั้นนะครับ
พี่ผมขอนั่นครับ
ถือ
โมเมนต์
อันไหน
นั่นนะครับผมขอ
นั่นแหละครับ ขอครับ ผมขอ
เอิดอายเอิดอายแล้วสิให้เอิดอายเอิดอาย
ผมเอานี่คือกันนะครับขอแล้วอ่ะ
เอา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 คนละตัว
ไอ้ครับขอไอ้ครับผมเอาตัวสีชมพูดำครับ เหนียววะ
อุ้ย limited ด้วยอ่ะ
เอาแต่เพิ่นว่าเอาเซียวตัวนี้ว่าแมนบอก
รุ่นนี้ limited ด้วยอ่ะ
ได้ไอ้เมีย
โอ้โห limited ไปโอ้โหโดนเด็กวันนี้โดนเด็กปล้นขอเธอเต็งเต็ง
โอ้
ได้รุ่น
ฮะ
เต็งถ่ายรูปกับเด็กหน่อย
limited อ่ะ
เอา
เนี่ยรุ่น limited
นะ
limited รุ่น limited
รุ่นนี้ไหมโอ้ตาถึงอ่ะได้รุ่น
อ๊บ
limited ด้วยอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปมาเนี่ยถ่ายรูปเลยได้ไป
ไปขยับไปพูดไปพูดไปข้างหลังเราพูด
อีกลำนึงเขาบุมานะครับ
ฮะ
เขาใจไล่บ่
ครับครับ
ว่าใจดีคืออ้ายแล้วเนาะหนึ่งสองสามยิ้มรอรอ นี่แม่ข้างๆตัวเองนะไม่เห็น
ไหนมาลูกมา
เออ หนึ่งสองสาม ยอด
ผมครับ
อุ้ยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ดีใจ
ใส่
เนี่ยเขาจะซื้อก็ต้องรอแล้วเนี่ย เนี่ยดำชมพูเนี่ยคนคนที่ซื้อต้องทาได้เนี่ยเพราะเด็กง่ายๆดิ
ใจเอ็น
อย่างนะครับ
เบิดเป็นพันแล้วเลยตัวน่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่
นี่
โดนปล้น
เชื่อคนสวยเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆ
เอ้าผมขอได้ป่ะครับเฮ้ย
อันไหนครับ ขออย่างครับเดี๋ยวสิเอาให้
เฮ้ย รีบขอรีบ เย้ เฮ้ยของครับครับผมมี
ของเราอยู่ไหน นี่
ใส่
ครับผมมีครับ
โอ้
ผมมีลอก
โห
ผมผมเดี๋ยวผมไปซื้อลอกอยู่ครับผมขอรีบนะครับ
เนี่ย ขอปักขอปัก
สิไปซื้อลอก
โอ้โห
เบื้องเบื้อง
อยู่
ครับ
ของ
โคตรเป็นตะขาบเลย
อ่านี่แหละเป็นตะขาดลูก แบ่งกันเดินนี่มันได้อยู่สองสปูน
อันนี้เอาไว้เนื้อจับปลาสินะครับ
ฮะ
อันนี้เอาไว้กา
ผมก็เบิ้งเยอะ
ครับ
ปลาสิครับโอ้นี่ปาก
ผมเนี้ยมีแค่ตัวเดียวนึง
ใส่
<laughs>
มันสิพอวะล่ะลูก แม่มันนี่
เนี่ยผมมีน้ำตกไปหมดนั่นก็เบิดพอดี
แบ่งกันได้นี่อันนี้มันจักเมตรวะ สายร้อยเมตร
ได้ยาไหม
ได้ยินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้ไป
แบ่ง
เดี๋ยว
ครับ แบ่งกันเด้อ
ครับผมขอเนื้ออันนั้นได้บ่ครับ
หัวหมดเลยเหรอให้หมดเลย
เองถ่ายรูปไว้หน่อย
ขอนี่ได้บ่ครับ
พนามากหลาย
ใส่ครับ
นะครับอันดำ
มากคักมากแน่
อันไหน
ดำแดงนะครับ
อีหยังดำแดง
ถึกปล้นถึกปล้น
มือเอาละเอาละ
อันนั้นดำแดงนะครับ
ทำแล้วไง
ใส่บ่บ่ได้อันนั้นเพราะว่ามันเป็นของใส่
อืม
มากชิดเบสเนี่ยไปแต่กับผู้ชาย ห้าหัวสักลงไป
เบิดแล้ว
เออพอแล้ว
เฮ็ดจังไหน
ลูก
ทำนั่นละ
ลูก
อืม
หน้าเบิดแล้ว
ได้บ่ค่ะเนี่ยหมานบ่
กบขาคู่รับแสง
ถึกปล้นเบิดแล้ว
สอง
หมานบ่
ไอ้สองตัวนึง
พอได้อยู่ครับ
อันเมื่อวานนี่เพิ่นได้มาสามตัวเพิ่นเอามาขายแม่โลละสามสิบบาท
เดี๋ยว
เอา
กระโดม
สัญญาเด้อ
ครับ
อันเนี้ยสายเนี่ยหาคน
เอาไป
เปลี่ยนให้แน่ค่ะ
แบ่งสาจ๋า
เปลี่ยนแบบไหน
เปลี่ยนให้เลย
เปลี่ยนให้พร้อม เปลี่ยนให้พร้อม
เปลี่ยนให้พร้อม
เอาขอบคุณค่ะบ่ล่ะลูก
เอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ผมไม่ได้เปลี่ยนกับมูผมเราเลย
ฮะ
มาก
ผมไม่ได้เปลี่ยนกับมูหรอก
เป็นอย่างคือบ่ได้เปลี่ยน
เพิ่น
ขอเปลี่ยน
ฮะ
ใจดีดีย้ายพนาเพิ่นให้เอาเงี้ยให้พนาเว้าให้ฟัง
น้ำครับผมขอเปลี่ยนน้ำ
ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเหมือนกันครับนะครับผมผมมีหลอกผมนะครับ
คือบ่มีลอก
เอา
บอกหาย
ลอกเสีย โอ
ขึ้นยากสิได้กินปลาน้ำได้วางสิบ่
้
ของไอ้มิกรุ่น limited เหรอ
เป็นหยังค่อยไปแต่กับผู้ชายเล่นแต่กับผู้ชาย
limited ลูก limited
เบอร์ limited
กีฬาก็เล่นกับผู้ชายแม่สิบอกฟังล่ะอันแข่งกีฬาเมื่อกี้น่ะเล่นเตะซ้อมแต่กับผู้ชายแต่บัดไปลงไปลงทีมผู้หญิงเตะตะกร้อเราโยนบ่เข้ากันบัดเนี่ย
ช่องมาลืมแล้ววะ
เราซุ้มนี่มันเข้ากันอยู่แล้วมันซ้อมแต่กับผู้ชายเนาะบัดไปลงสนามไปลงกับผู้หญิงเนี่ยบัด เว้ยกับแพ้เขาสั่นตัวน้ำเขาย่างดี
เอาทิ้งดีครับอันนี้ครับ
โยนบ่เข้ากัน
ฮะ
เอาทิ้งดีครับ
เบ็ดผู้ใดเนี่ย
เอาก็เอาทีมตัวบาทนี่
เบ็ดผู้ใดเนี่ยไอ้เชี่ยสิปักชีเอาเปลี่ยนเอาตัวนี้เลยวะ
มาที่
แย่
ใส่
ขาดลูก เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เอาตัว
เปลี่ยนตัวไหนอีกเอาเอา
ไป
เอาตัวนี้อุดดี้ limited ได้น่ะ
บุดดี้ limited
เอาตัวนั้นมาคืนไว้
มีปักบ่ครับเฮ้ย
อ๋อ เอาตัวนี้มาขึ้นจะไปเอา
ผมขอปักนะ
เออเอาตัวนั้นมาคืนไว้
ปักบ่ได้ ปักตีบ่ได้
คัน
อัน
ลูก
ลูก
นี้นะครับนะครับ
ใส่
ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยต้องทาเป็นซิปมือเพื่อนแน่นั่น
เขาเรียกว่ากิฟ
นี่บ่
ตัวนั้น
ขอกิบได้บ่ครับ
นี
เดี๋ยวให้ครับเดี๋ยวให้
จะหาเหมือน่ลูกค่ะเพิ่นให้จังไดก็เอา
ผมบ่มีครับ
ผมเปลี่ยนนะครับ
ลูกอย่าไปนั่น
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
แม่
เฮ้ย
ใจเย็นๆ
ยายเลยยาย
อย่าเหมือนอย่าเหมือนลูก
เอา limited เปลี่ยน
เพิ่นให้จังไดก็เอา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยนี่นี่เป็นขอกมัน
ขอกน้ำ
ช่วงเวลาชั่วโมงทองหมดไปเกือบชั่วโมง โดนเด็กปล้น ก็เอาของให้น้องๆเพราะว่า อ่ามันก็เหมือนเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีกิจกรรม เหมือนนึกถึงตัวเองตอนสมัยเป็นเด็กครับเราไม่มีปัญญาซื้อของพอโตถึงได้ซื้อ วันนี้คงจะหมดเวลาแค่นี้มั้งครับถ้ายังไงเรา เจอกันทริปหน้าครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Udy Lure ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ได้ยินไหมเนี่ย